ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564 และ 2565 ทุกท่าน วินสตัน เชอร์ชิล อดีตนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร กล่าวไว้ว่า ความสำเร็จมาจากความพยายามที่ไม่ลดละ นั้นก็หมายความว่า บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 ทุกคน มีความพยายามที่ไม่ลดละเช่นเดียวกัน แต่การเรียนรู้ไม่ได้จบเพียงแค่นี้ เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ เพราะชีวิตจำเป็นต้องเรียนรู้ตราบจนที่เราจะไม่มีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้น อาจารย์อยากจะบอกพวกคุณทุกคนว่า การเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตในโลกในยุคปัจจุบัน ตราบใดที่เทคโนโลยีและนวัตกรรม ยังมีการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ นั้นแสดงว่าเราจำเป็นต้องเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่การงานให้มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น อาจารย์ฝากทุกคนว่า การเรียนรู้การพัฒนาตนเอง เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการดำรงชีวิต เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการทำงาน เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะละเว้นได้ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจและเรียนรู้ อย่าเบื่อที่จะเรียนรู้ อย่าเบื่อที่จะพัฒนาตนเอง ความก้าวหน้าในชีวิตยังอีกยาวไกล ความก้าวหน้าในชีวิตของทุกคน ยังมีหนทางมีเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้า ขอทุกคนตั้งใจ และที่สำคัญลืมไม่ได้ นั่นก็คือที่มาของพวกเรา พวกเรามีคนคอยสนับสนุน พวกเรามีคนคอยเป็นกำลังใจ และพวกเรามีคนคอยเป็นที่รัก เพราะฉะนั้นพวกเราก็จงอย่าลืมบุคคลเหล่านั้น และขอให้บัณฑิตทุกท่าน จงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน จงประสบผลสำเร็จในการดำรงชีวิต ดูแลคนที่เรารัก ให้มีความสุขทั่วหน้าทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ
รักศักดิ์ศรีราชมงคลศรีวิชัย